สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือชวนชมนะคะ ชวนชมยังไม่โตนะคะ ยังไม่โตเต็มที่ค่ะ ป้าแมงได้มา2ต้น น้องให้มาค่ะ น้องสะใภ้น้องชายนะคะ เขามีเยอะเลย มีชวนชมหลายสีนะคะ แล้วก็มีแต่ต้นโตๆนะคะ แล้วเขาก็ชอบเลี้ยงค่ะ ป้าแมงก็ขอซื้อเขานะคะ แต่เขาไม่ให้ซื้อค่ะ เขาให้มาฟรีนะคะ ป้าแมงก็ถือว่าโอเคนะคะ โตประมาณนี้ป้าแมงจะได้มาเลี้ยงต่อนะคะ จะได้เกิดความภูมิใจว่าโอเคเราเลี้ยงเขาโตได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ลูกให้มานะคะ ลูกสะใภ้ลูกชายนะคะ อันนี้ให้มาค่ะ แล้วยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กันนะคะ บอนสีค่ะ ก็ได้มาเช่นกันนะคะ พร้อมกับชวนชมค่ะ บอนสีนะคะ ได้มานะคะ ทีนี้ระหว่างทางนะคะเขาช้ำนิดหน่อยค่ะป้าแมงก็จะมาอนุบาลเอานะคะ แล้วก็ข้างอีกข้างๆนะคะป้าแมงไม่แน่ใจนะคะ น้องเขาบอกชื่ออยู่ว่าชื่ออะไรป้าแมงจำไม่ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดทราบว่าชื่ออะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อันนี้ก็ได้มาอีกค่ะ บอนสีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แต่มันช้ำไปนิดนึงนะคะป้าแมงก็จะอนุบาลเขาค่ะ เป็นต้นเล็กอย่างนี้แหละดี เราจะได้ <laughs> ภูมิใจว่าเราเลี้ยงเขาโตนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ป้าแมงก็มารีวิวนะคะ มาโชว์ชวนชมนะคะ ต้นไม้มงคลนะคะ ไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ป้าแมงได้เพิ่มมานะคะ จากที่มีอยู่แล้ว ก็ป้าแมงก็ดีใจค่ะป้าแมงจะได้ดูแลเขาแล้วก็เลี้ยงเขาให้โตขึ้นมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโคนโตขึ้นโคนมากกว่านี้ค่ะ ตอนนี้เขายังเล็กอยู่นะคะป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
กดคลิป